ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยนะครับ Trader and Gamer นะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่ในการแนะนำอาวุธที่ดีและก็หาได้ในต้นเกมนะครับ ซึ่งคราวก่อนนะครับผมก็ได้ทำการแนะนำดาบเขี้ยวยาวสุนัขล่าเนื้อไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ดาบที่ผมจะมาทำการแนะนำนะครับ นั่นก็คือดาบที่เรียกว่าดาบใหญ่ เคลย์มอร์ นะครับ ซึ่งตำแหน่งของมันจะอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อนๆตามผมมาเลยครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ ตำแหน่งที่ดาบ เคลย์มอร์ อยู่นะครับ จะอยู่บริเวณนี้ครับ ทางใต้สุดเลยครับ นั่นก็คือปราสาทโมนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถขี่ม้านะครับ ไปได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย ถ้าอยากสบายก็วาร์ปมาตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงหน้ากำแพงปราสาทโมนนะครับ ไอ้ตรงที่เรา สู้กับทหารมาลาตีที่ดรอปเถ้าสงครามโลกกำแพงเหล็กนะครับ ก็ไปกันเลยครับผม ตรงหน้าทางเข้าปราสาทก็จะมีโกเลมถือธนูยักษ์เฝ้าอยู่นะครับ ก็พยายามหลบกันดีๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ปราสาทโมนนะครับ ต่อไปก็จะไปตำแหน่งที่ดาบอยู่กันเลยนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการขึ้นลิฟต์ขึ้นมานะครับ ตัวดาบนะครับก็จะอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ซึ่งเรานะครับต้องวิ่งฝ่าศัตรูเข้าไปเอานะครับ ก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ ตำแหน่งดาบก็จะอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเองนี่ครับผม วิ่งฝ่าเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องสนใจศัตรูอะไรทั้งนั้น ต้องระวังกันด้วยนะครับ ศัตรูค่อนข้างตีแรงพอสมควร เท่านี้นะครับ เราก็ได้ดาบ เคลย์มอร์ มาครอบครองกันแล้วนะครับผม ไม่ยากเลย ซึ่งดาบ เคลย์มอร์ นะครับ ก็จะเป็นดาบใหญ่มาตรฐานนะครับ ที่มี stat แล้วก็ movement ค่อนข้างดีนะครับ ตัว skill ที่ติดมากับดาบนะครับ นั่นก็คือ skill คมราชสีห์นะครับ ซึ่งเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างเปลือง เอฟ พี เช่นกันนะครับ ไปดูกันที่ movement กันก่อนเลยนะครับ ตัว movement ของดาบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นโจมตีเบานะครับ จะค่อนข้างคล้ายกับดาบที่ผมใช้ทำคลิปเถ้าสงครามคุ้มข้างนะครับ แต่ว่าโดยตัว stat จะค่อนข้างดีกว่านะครับ อันนี้ต่อไปนะครับ เป็นโจมตีหนัก อันนี้จะค่อนข้าง จะเป็นการแทงนะครับ ต่อไปนะครับจะมาดู skill คมราชสีห์กันนะครับ ตัว skill นะครับก็จะเป็นการกระโดดหมุนตัวหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ฟาดดาบลงมาจากกลางอากาศนะครับ ซึ่งความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ และยิ่งเราถือดาบหนักไว้ในมือด้วยก็ค่อนข้างแรงแน่นอนครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาลองใช้กับศัตรูกันดีกว่า เห็นไหมครับ ความแรงไม่ธรรมดาจริงครับ หลักสามร้อย ถ้าเอาตรงๆผมว่า จังหวะที่ฟาดลงมานะครับ แรงกว่า skill เอ่อ แรงกว่า skill เพลงดาบเขี้ยวยาวอีกนะครับ ในจังหวะแรก ก็เดี๋ยวจะไปลองทดสอบกับนักรบไคเดนเช่นเคยนะครับผม ก็มาถึงตำแหน่งนักรบไคเดนกันแล้วนะครับ มาลองดู skill กันนะครับ เห็นไหมครับ นักรบไคเดนยังโดนสามร้อยบวกเลยนะครับ นี่นะครับ ความแรงของคมราชสีห์นะครับ ซึ่งจากที่ผมทำการสังเกตนะครับ เหมือนจังหวะที่เราใช้ skill นะครับ เราจะติดสถานะ super armor ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะไม่โดนขัดระหว่างที่ใช้ skill อยู่นะครับ แต่ก็ยังได้รับความเสียหายอยู่นะครับ ก็ดูจากเลือดผมได้นะครับ ในจังหวะที่เขาฟันสวนขึ้นมา ระหว่างที่ผม ใช้ skill พอดีนะครับ ก็ยัง โดน damage อยู่นะครับ ก็ต้องระวังกันด้วย ก็ทดลองกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานไม่ยากเลยสำหรับ skill คมราชสีห์ ก็ทำการทดสอบจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัว skill นะครับ เหมือนจะเป็น skill หมู่ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราลากศัตรูมารวมกันเยอะๆนะครับ สามารถกระโดดฟัน รวดเดียวได้เก็บได้หลายตัวเลยนะครับ ตัวดาบ Claymore นะครับ ก็จะสามารถทำการปรับเปลี่ยนเถ้าสงครามได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ ตัวเถ้าสงครามคมราชสีห์นะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนเถ้าสงครามได้ตามใจเพื่อนๆได้เลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราได้นำเสนอจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับดาบใหญ่ Claymore นะครับ ก็หวังว่านะครับข้อมูลที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ จะถูกใจเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อย ก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อผมนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมนะครับก็คิดคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Eldenring ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ เหลือเพียงแค่ทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดติดตามไปครับก็จะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับพบกันใหม่ครับผม